สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกปาแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับ ที ซี แอล Win เนาะครับเนาะเอาพี่น้องเอ้ยก็ซิมาเล่นเกมแมวนรกอีกแล้วนะครับผม <laughs> เป็นแมวนรกอีกแล้วนะครับผมนะก็มาที่ทุนที่ สามพัน เหมือนเดิมจัดกันไปเลย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมนะ จัดกันไปเลยที่เบ็ดยี่สิบเนาะอ่ะโอเคครับผม มาดูกันนะครับผมนะ กับแมวเหมียวนะครับผมนะก็เป็นเกมติด top ของค่าย พี จี แล้วนะครับผมนะแต่ก่อนว่ามันเกลือคือเกลือนะครับผมนะมันได้พัฒนาตัวเองมาแล้วนะครับผมนะตอนนี้ก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะ <laughs> พูดซะดูดีเลยนะครับผมนะแต่จบด้วย ดีมากครับผม <laughs> โอเคตัวคูณมันโหดนะครับผมนะ ตัวคูณโหดจริงๆนะครับบางทีตัวโหดคูณก็จริงแต่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะครับเอา ตอนนี้โอ้โหดูตัวคูณครับพี่น้องนะ ตอนนี้ก็ได้หนึ่งร้อยแปดอยู่เลยนะครับผมนะโอ้ขี่ไล่โพด มาได้ไหมโอ้ งานเข่าแล้ว โอ้โห แทบจะเป็นลม เฮ้ยโอ้โหร้อยยี่สิบหก เล่นอย่างนี้ใช่ไหม เล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้เดี๋ยวจัดให้ครับผม ต้องเปิดแผนสองแล้วนะครับผมนะเอางัดแผนสองออกมาใช้ครับผม แผนแรกไม่แตกแล้วก็ต้องเดินแผนสองนะครับผมนะเอา แผนสองไม่มาก็ต้องแผนสามครับผมแผนสามก็คือเอาเข้าไปใหม่ <laughs> โอเคได้อยู่ครับผม เอาไปกันเรื่อยๆเนาะ ต้องเอาแผนสองมางัดนะครับ ก็โดนไปแล้ว <laughs> อุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์พูดอวยให้มันแบบ สุดยอดนะครับผมนะ แต่ดูมันทำกับผมนี่ครับดูมันทำกับผมนี่ครับ <laughs> เอาไหวดอกนี่ครับพี่ดอกว้ายไอเอ็มเคียงกระบามสวยๆงามๆมาแล้วครับพี่น้องเอ้ยกลับมาแล้วนะครับผมนะ ก็นี่แหละครับเป็นการแก้เกมที่เราจัดสปินแล้วไม่เข้าเราก็ต้องปั่นเอาเองนะครับผมนะ ต้องปั่นเบ็ดที่สูงขึ้นนะครับ ก็ถ้าเข้าก็คุ้มอะครับเอา ถ้าเข้าถ้าเข้าโบนัสก็เต็มเคียงนะครับผมนะ แต่ถ้าไม่เข้าก็ตามนั้นนะครับผมนะเบิดดากครับผม <laughs> หมดดากจริงๆนะครับไม่ใช่หมดดากของเล่นๆนะครับของเทนะครับของเทนะครับ ไปกันเรื่อยๆเนาะอืม อย่าไปครับผม ไว้ เผื่อฟุกเข้าโบนัส bet หกสิบนะครับผมนะถ้าเข้า bet โบเอเข้าโบนัส bet หกสิบก็ยิ้มเปี้ยนนะครับผมนะแล้วก็มาลุ้นกันข้างในนะครับว่ามันจะแตกกระจุกกระจายไหมนะครับผมนะ แต่ตัวนี้ก็เหลืออยู่สี่ร้อยแล้วนะครับผม เอาแล้วนะครับผมนะเริ่มใจคอไม่ดีแล้วนะครับว้าย เต็มเคียงมาอีกห้าร้อยครับพี่น้องเอ้ยมีต่อครับดอกอีกเต็มเคียงอีกครับผมมีต่ออีกบ่นี่ได้อยู่ครับผม พอได้ต่อลมหายใจเนาะครับเนาะ ไปกันเรื่อยเนาะ เอาไปครับผมสวย <coughs> ไปกันเรื่อยๆนะครับผมนะ สวยครับผม เน้นๆไปหนึ่งที <laughs> โอ้ยมาอีกแล้วครับพี่น้องนะ เอาเราจะแก้เกมได้ไหมนะครับผมนะ เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย แผนสามไปเดี๋ยวไปเอามาใหม่ครับผมแผนสาม มา รอบที่สองครับผมแผนสาม <laughs> มาที่ตัวที่สามพันเหมือนเดิมครับผม ก็ขอยัด bet ไปเลยนะครับผมนะ bet สามพันไปเลยนะครับผมนะอ้าว bet สี่สิบจัด spin ที่สามพันไปเลยนะครับผมนะ จะแก้คืนได้ไหมถ้าแก้คืนรอบนี้ไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันนะครับผมนะก็คงไม่ตามแล้วนะครับวันนี้ก็คงโดนนะครับ <laughs> มาดูกัน อย่าทำเป็นเล่นไปนะเพื่อนรอบที่สองนะเนี่ย เอามาแล้วครับพี่น้องเอ้ยเต็มเคียงครับผม เอาแล้วก็อื้อไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะ ได้นะพูได้อยู่ได้อยู่เลยแปดอีกแปด free spin นะครับผมนะเอาได้อยู่ครับผม ขอมาแบบเบิ่มเบิ่มขอมาแบบเบิ่มเบิ่ม แบบเบิ่มเบิ่มครับผม โอ้โหเอาแล้วงานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วท่านผู้ชม อื้อไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะว้ายเต็มเคียงครับผม เอาแล้วไงอืมดอกเต็มเคียงอีกครับผมมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้นครับผม <laughs> โอเค super big win นะครับผมนะ เอาตอนนี้ก็สองพันหกแล้วนะครับผม มันต้องมานะเพื่อนมันต้องมานะเพื่อน รอบสุดท้ายเออได้ได้อยู่ครับผม โอ้แต่ได้คืนมาแค่สองร้อยนะครับผมนะ เอาไงดีอะ จะจัดต่อหรือว่าจะเล่นเองอะ จัดต่อเลยครับไปครับผมยัดกันต่อเลยนะครับผมนะเอ้า ไหนๆก็มาถึงขนาดนี้แล้วนะครับผมนะไม่มีอะไรหยุดเราได้นอกจากศูนย์นะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับผมเอา ขอตัวคูณหนักๆขอเตะบ้างใหญ่ๆนะครับผมนะ เออคูณน้อยเกินไปคูณน้อยเกินไปคูณน้อยเกินไป คูณ น้อยเกินไป ไหวมาครับพี่น้องไอ้ดอกนี้ ไหวบริใส่ครับผม ไหวก็เต็มเชียงเลยครับผมสวย เอามาดีครับพี่น้องเอ้ย ก็สามร้อยหกสิบแปดไปแล้วนะครับผมนะ มีแววนะครับเหลือสามเหลือสี่ free spin เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มจะบ่หวานเจี๊ยบแล้วครับพี่น้อง เริ่มจะว่าบ่ออกแล้วครับพี่เนี่ย โอ้โหคูณอย่างเยอะ มันจะได้ใช้ปะเนี่ย โอ้แทบเป็นลม อือรอบที่สอง อีหยังวะ มาเล่นจังสี่มันบ่มา มา เป็นจังไหน อื้อ โอ้ยสังเว้ยหัวโล้น เอา <coughs> หัวร้อนเกมมิ่งเอาแล้วไงขาดอีกตัวนึงขาดอีกตัวนึงไต่มึงเชียงครับผมอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวมามา ตุ๊บตุ๊บมาตุ๊บตุ๊บตุ๊บโอ้ยบ่เข้า มีแววเตียงครับโอ้ยตัวคุณเยอะครับพี่น้องเอ้ยไต่มเชียงไปครับผมเอาพอตัวลมหายใจว้าย ไต่มเชียงครับผมมาอีกแล้วครับพี่น้องว้าย ดอกนี้ว้ายไต่มเชียงครับผมสวยว้ายมาอีกแล้วครับพี่น้องไต่มเชียงครับผม เอ้ย big win ครับผม super เอา super mega win เนาะครับเนาะพอเศร้าเลยครับผมเศร้าเศร้าเปว่าพอนะครับผมนะ ก็ได้ร้อยนึงครับพี่น้องเอ้ย รอดตายไปนะครับไม่เบิดดาก็บุญหัวแล้วนะครับผมนะไปพี่น้องเอ้ยไปหาเล่นเกมอื่นกันดีกว่าเนาะไปหาเล่นโลมาม่ากันดีกว่านะครับผมนะ ไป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 แยกย้ายกันครับผม